อันไข่มันไม่แตกหรอกลูกแม่แล่นมันแล้วมาม่าคุกกก้มันแล้ววามยังไงนะแม่ทำตั้งแต่เมื่อวานแม่คุกวาไอนหน่จะมีปีัปับอย่าผสมสีสิแีปีกงกค่อไปล้างมือออกก็ได้ Grön, grön, Men Innan du målar, innan du målar, tänk på att ta mycket färg, mindre vatten. Mer färg, mindre vatten. Och en sak till! Du måste rita dig själv. Det ska jag göra. Måste jag? Du måste inte, men jag vill Ja, du sa det, så här, du måste. du ska rita någon för du rita vilken du vill. Ah. ดูอ่ะค่ะมันจะฟิวยอป๊บโอ้เรเป็นโต้่วนมูเนาะนี่เนาะมดลาหนาะมันได้เป็นอย่างน้ำพุมเพ็ดเท่าเหียนนะน่ะจะให้จะรีซีกเรกไม่ต้องใส่น้ำเยอะก็ได้ภูมิมันจะได้ติดเราจะทเมันคอมอ็อกซ์บดดโลดูบลอสาออกซ,ด,ซ,ด,ซดูบล้อเ้ามบีลดมันจะได้แห้งไวๆ

Tisans. Jag älskar den samma, jag kan ta färg. Åh, oh, men gud! Vad har hänt med den här smärtan? Ehm, um, okej. Okay. Får pappa inte vara så försiktig? Ja, det här är bra. Okej, okay. uh, vilken är svart? Är det här svart? Mm. Jag känner mig inte som att det är svart. Det där är grå. Min svart, den har varit här. Den är slut. Då har den, den är slut. Kom det Axel! Du kan få låna mig. Varför ser du ut som en enkel mästare? Enkel mästare. Kolla! Nu måste jag ha lite... Kolla här! Åh, Så... oh, men min rosa var tjock. Ja, men kan oh, ni kan... vara... Det var lite är... nu och nu. Jag försöker göra min populära färg. Axel! Jag vill att du ska vara med i jag måste... Uh, vad ska jag göra nu? Just det. På... jag när du tänker... På när du tänker... Gör en... det hon hon det det jag vill göra! Vad tänker på att göra. Då måste du rida ut så mycket vatten. Och så tar du färgen. Vilken färg ska jag ha till min nu? Vi ska ha blå. Jag älskar dig. Sam. Jag älskar dig Sam. Vad kallar du? Sam. Ja, jag försökte gissa Sam. Jag เอ็กเซติกาไอซ์แอมอย่าอพูดล่ะชื่ออะไรอมดูอมดโอเคมามาฉัยจะยีเดยีเดลิทิคอร์ตฉันสแกนยันสแกนยูทูบอ๋อคันเทวิตทีแต่พอทรานส์ฟอร์เมอร์ดอทรานส์ฟอร์เมอร์อ้ยอ๋ออ๋ออ๋อถ้าโมลล์เสร็จแล้วถ้าทาไข่หมดแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูอ้าววาดอะไรนะลูกคอนส์ไหนเขียนหวยหรือเปล่าเลขออกตัวนี้ได้เฮียนเลขออกมือนี้ได้เฮียน อันนั้นที่จริงมันก็ต้องกันภาคท่าต่างแ่มือสองมือก่อนและค่ะแม่ปูเพิ่งมีเวลาหาอุปกรณ์ให้ต้่มไข่เคขาสิสิระบายไข่บะ้นแต่ว่าคุณลองค้นหนิด Åh, oh, har vi ha grön kaktusjuice? Det är så. Ah. Ja, grön sak. Jag vet, vänta. Jag måste ha den här. Hur ska jag öppna den då? Kommer jag göra den duktig då? Du ska inte öppna den. Nej. Du måste torka. ไม่เป็นไรนะลูกถ้าทำเสร็จแล้วแล้วก็เอาไว้ถ้านั่นก็ค่อยอาไปให้ไก่เอาไปให้นกกินก็ได้ใม่โคกันก็ได้ถ้าน่าจะขล้องกันไเหนอมเชือยงี่ะใอ่ที่ส่ออเอ่ะช ้าช oh, oh, no. ิคุดโอ้ nee. ียดยังเดานให้แม่เยาวป้าอะไรล่ะเอาตั้งไว้เหมือนเดิมสิปั๊บตัดนิดแต่ยังไม่ฟรีฮ h ลอที่จะเก็บเว้นที่สตโอ้ฉันหัวทอน

ไม่ใช่ใส่น้ำปั ua, uh, kind of ah. ๊บใส่ส <Okay. S 1> ีส huh. ิลูกเสร็จแล้วฉันย่อยเรสร็จแล้วแค่นี้สั้นๆสั้นเหรอเฮ้ยเดี๋ยวงอะไรไม่ต้องอะไรกลัวอะไรไม่รู้จักปั๊บน่ะจะตกตกโต๊ะอยู่พูมงเอาเก้าอี้ขยับเข้ามาใกล้ๆน้องสิเอาเก้าอี้ขยับเข้ามาใกล้ๆสิเดี๋ยวคนน่ะสิตกโต๊ะอยู่น่ะ Jag den, tappa den så här äggs... Ja man kan på med av penna. Lite bra Okej, vad gör Vad Lite redan.

ให้มาทาสีของแม่เดี๋ยวนะ เดล็กน่อยค่ะพ่อได้เห็ดผ้าเล็กหน่อยมีแนวเห็ดบนเบือโอเคจะเป็นตำมุองใมเธอทำอย่างนี้ก็ได้ในภูมิค่ะเ่นนะ่อแม่ให้รนะคือแั่นให่นะอันน้ดูโมลเอาตังไง้ไว้สดูโม่ะเชน,นกันกัโมลกันบรรุนพ อมนอะ้นไปยุ่งอะไรของของพี่เพชรเขาน่ะ,ะปะ้าป้ปปเออไปไปป่วนของไอร<ะ>์แล้วที่นี่เนี่ยหมุนอย่างเงี้ยจับอีกมือข้างนึงจับมือข้างนึงจับสิภูมิจับข้างนึงไว้มือจับจับตรงนี้ไว้เออ<ด>แล้วก็หมุนหมุนหมุนเอารุ่นรุ่นรุ่นเน่ยอย่าสิบสิบสิบนะ อันไม่มีแค่อันใหญ่แม่มีเฟอร์กูอ์ก็ตั้งไว้ก่อนมันยังไม่แห้งไงพัดตั้งไว้ก่อนเอาตั้งไว้ก่อนลูกเอาตั้งไว้ก่อนไข่อันนี้เอาไว้ให้เปนนี้ก่อนเอามาแล้วออกมาแล้วสุพเมร์เออซุปเปอร์แมนโอเคไอ้สิ่งเป็นตรวนี้แตเดี๋ยวมาฟิลยิลเลิศ เดี <S <S ๋ยวย่องจะคล้องมันมาพี่เย่องกัย่องจะคล้องมาเหยนเดี๋ยวฮอลี่เดี๋ยวเซปติไกเซปติไใช่ไหมเซปติไกใช่อเล็ี่อเล็กซี่เนี่ยนี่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 เออนี่เขาปะนี่นี่ของอเล็กี่นี่เอาฮันฮันจิโมะ ดึงหัวเราเลยรอให้มันแห้งก่อนแล้วค่อยเติมสีอื่นก็ได้แล้วทำไมจะต้องสีเขียวเหมือนกันหมดทุกอันเลยอะมาเจะซูเปอร์แมนเออซูเปอร์แมนบ่หยออันซูเปอร์แมนกับพระท่านอีกิดบ่ซูเปอร์แมนอยู่ในใครอยู่เนบ่ยบอโอเคแล้วก็เป็นต่อจีน่าส่งกันจีน่าส่กัน

Mamma, mamma Hvað, þetta er búinn og hvað er það mæla? Nýja, það er að kona svo hæg Nýja, það er að kona svo hæg Nýja, það er að kona svo hæg Dóma að það Nei, búppatnileg Fann átt að það Það er að stönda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  Mamma, hæg Mamma, hæg ของมาม้านั่นน่ะมามว่ลิต้าแล้วไปยุ่งอะไรกัของแม่่ะนั่นน่ะแมามมล้ามามาซูเปอระแมนพุัพันแอมแป๊ของมูได้น่ะของแม่ทำสวยแล้วก็ไปทำพลันยังบอกแม่บอกให้แม่เศร้าบอกมวเปอรมก็มามาซุเปอร์มนแล้วป้าาของมาม้าไปทำไมสวแ่ม่นต้าเราจะคล้องกัน ถ้าขี่ห้แล้วเอาของมูไปแล้วเห็ดของมูห้างในแบบที่นี่นะเอ้ยมีการขอร่วมหุ้นกับแม่ด้วยนะบอกว่าแม่กับปุ๊บปั๊บนี่ร่วมกันนะเพิ่นท่วเสี้ยงเมียงหัวใสาาแล้วมันแล้วแล้วมันดูได้ไหมของแม่ทําอย่างดีเบิงเบิงเบิงเห็ดของแม่ปปแมอืมซเปอร์แมนอย่างไรก็จะเป็นนาป็นสางเขียวสิปป่สปปมไม่ต้องไปยุ่งของเขา อันนี้เขียนชื่อทุกคนลงไปทมอลิต้าเฮ้โติอลิต้าอะไรออลิต้าเป็นล่ะอลิต้าเป็นนี่วจ่อติวิสตอนโอ้เจเจ้า 真厉呀